ชายสี่มีเรื่องวันนี้คือมีเรื่องว่าต้าอู่กับโรยไม่ได้พัก
ใช่
น้องสองคนก็เลยพาพวกเรามาพักผ่อน
มันลึกไหมครับ
เราอยู่บนหลังช้างไม่เป็นไรหรอก
พ้น
พ้นกลับพ้นกลับ
ดีมาก
เจ็บ
มุนมุนมุน
พี่ว่าพี่ชิลมากตอนที่พี่แบบนั่งชิงช้า แต่ก่อนหน้านั้นทั้งหมดไม่มีอะไรชิล สวัสดีครับนี่คือรายการ
ชายสี่มีเรื่อง
วันนี้ก็เป็น EP 2 แล้วนะครับ แล้ววันนี้เราก็อยู่ที่ปางช้างเผือกณกาญจนบุรี
ใช่วันนี้อยู่กับพวกเราสี่คนเผื่อใครไม่รู้จักนี่อ่านชื่อข้างล่างนี้เลย
ไอ้นี่โยนเวอร์
มันก็ต้องแนะนำตัวมันก็ต้องไปกันอยู่แล้วปะวะวันนี้เราก็จะมาทำกิจกรรมกันทั้งหมดนะครับผมไม่ว่าจะเป็นนะฮะอาบน้ำช้าง
ใช่
ขี่ช้าง
จับตั๊กแตน
เห็นช้างขี้ขี้ตามช้าง
เพราะฉะนั้นในกิจกรรมแรกก่อนที่จะไปอาบน้ำช้างเราก็ต้องไปทำความรู้จักช้างก่อน
ใครกลัวช้างไหม
กลัวตอนเด็กเคยกลัวเพราะว่าดูหนังเรื่องก้านกล้วย
ฮะ
ใช่แล้วมันมีช้างตาแดง
อ๋อ
แล้วผมกลัวเป็นหนังเรื่องแรกที่ผมดูในโรงแล้วก็เป็นหนังเรื่องแรกที่ผมร้องไห้เพราะว่ากลัวช้างตาแดง
คือดูการกล้วยเหรอแก่มึงแก่อายุเท่าไหร่เนี่ย
ผมดูก้านกล้วยพี่ก็น่าจะเข้ามหาลัยแล้วผมว่า
โอ้โหนี่หนักเลย
สวัสดีครับ หิวเหรอ
สวัสดีไหมเอาไหม
เขาชอบ คนนิ่งเลย เขาเขินตอนนี้เราอยู่กับ อุ้ยเดี๋ยวน้องกินกล้องตอนนี้เราอยู่กับ คุณแม่ลำยองนะครับ อายุเท่าไหร่นะครับ48 ปีตอนนี้กำลังฟาร์มอยู่ ต้องฟาร์ม เหมือนเวลา
เรากำลังละลายพฤติกรรม
ทำความรู้จักใช่พี่เคยเล่น Minecraft ป่ะ สมมติว่าเราจะไป tame หมาเราต้องให้กระดูก จนกว่าหัวใจมันจะขึ้นติ้ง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 
น่ารักมาก
อันนี้เป็นแม่ต้องเรียกแม่ละ แต่เขาแม่หิวมาก
ตัว
ชื่อน้องสาลินี
สาลินี
สาลินี
เป็นช้างเพศเมียนะครับ
เพศเมีย
อายุ 29 ปี
29 ปี โอ้ยพี่อู๋นะเนี่ย
ส่วนอีกเชือกหนึ่งคือชื่อลำยองนะครับ
ชื่อลำยอง
อายุ 49 ปี
เป็นคุณแม่ละนี่เป็นคุณแม่ลำยอง
เฮ้ยแต่ดูนะมันเหมือนคนเลยนะครับมันจะมีแบบเหมือนรอยย่นที่แบบ ที่หน้า
คือถ้าเราดูอายุของช้างอ่ะบางทีหน้าตาเราอาจจะดูลำบากแต่เราดูจากเนี่ยฮะ
ดูอะไร
ขมับช้าง
อายุเยอะเนี่ยมัน
รู้จักขมับใช่ไหม
อ๋อ
คนเราอายุมากก็แก้มก็จะตอบในช้างก็จะเหมือนกัน
ไม่นะครับยายผมอ้วนมากเลย
ต้องไปเติมฟิลเลอร์
จริงนะยายผม
คลินิกเขาได้นะ
ยิ่งเยอะยิ่งอ้วนแบบอ้วนแล้วอ้วนอีกอ่ะ
กันไหน
คือผมบอกยายหยุดกินเถอะแต่ยายผมไม่อยู่แล้วไม่เป็นไรพูดได้ยายไม่โกรธ
แล้วเดี๋ยวเราจะต้องไปข้างล่างเราขี่ลงไปเหรอครับ
ใช่ครับเดี๋ยวเราจะพา ไปขี่ช้างชมธรรมชาติ
เปียกไหมครับ
แล้วก็ลงไปอาบน้ำเล่นน้ำกัน
งั้นเดี๋ยวพวกผมขอไปเปลี่ยนชุดแป๊บนึงนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันตอนขึ้นช้าง
ได้ครับ
โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราไปแปลงร่างกันนะ
ใช่เมื่อกี้ช้างน้องเหมือนเนี่ย
หรือว่าเราเปลี่ยนร่างแบบนี้โดดนะโดด
หนึ่งสองสาม แล้วกูร่างเดิมอ่ะ
เฮ้ยกลับมา
แล้ว
เดี๋ยวเราไปขึ้นขี่ช้างกันดีกว่า มาดูกันว่าใครจะได้จับตั๊กแตน
เวลาเราขี่เองอะนะเดี๋ยวต่อไปนี่ควานช้างเขาจะลง
โอเคครับ
นะครับเราต้องขี่แบบนี้ แต่ถ้าเราขยับข้างหลังเนี่ยมันจะ ตรงนี้มีกระดูกมันจะลื่นเหมือนมันเราไม่
แล้วเวลาคนอยู่ข้างหลังเขาอยู่ตรงไหน
ข้างหลังก็อยู่เชือกจับเชือก
อ๋อ เขาจะอยู่ห่างกัน
ใช่
แล้วตอนนี้สองคนไปเขาจะอยู่ตรงไหน
คนหนึ่งนั่งตรงนี้คนหนึ่งนั่งตรงนี้แล้วก็ควานช้าง
อ๋อโอเค
เดี๋ยวควานไปสักพักหนึ่งในป่าเนี่ยเขาดูว่าโอเคเราโอเคแล้วควานช้างก็จะลง
แล้วผมจับอะไรครับ
ตอนนี้
จับบ่าพี่ก่อนโอเค
เดี๋ยวพี่จับออฟโรด
โอเค
ครับจะไปแล้วนะฮะ
จะไปแล้วให้กำลังใจพวกเราด้วยนะครับการขึ้นเคยขึ้นช้างปะ
ไม่เคย
ครั้งแรก ไป
เราเคยขึ้นช้างปะ
ใครนั่งหน้าครับใครจะนั่งหน้า
เดี๋ยวผมเองครับ
นั่งหน้าเอาคนขึ้นหลังขึ้นก่อนครับ
พี่ขึ้นก่อน วิ
ค่อยๆโอเค กล้องอยู่ข้างล่างมีไหม โอเคจับบ่าควานช้างไว้นะครับโอเคนะ
หรือจะ
จับเชือกมันก็ได้โอเค
เจ้ามาจากเมืองใด
ครับ เรารู้จักกันอยู่แล้ว เจ้าหาถามข้าเพื่ออันใดไม่ วันนี้ข้าให้ลือพาช้างข้าออกมาเดินเล่น ยายจักได้เจอเจ้าที่นี่เยี่ยงนี้ เอ็งมองหน้าข้าทำไมเป็นแค่ควานช้าง
ดูช้างข้าสิ
มึงมากล้ามาต่อปากต่อคำกับเจ้าพญา
ข้าด้วยท่านพี่ท่านพ่อ
กูเป็นพ่อแล้ว
ท่านพ่อท่านพี่ ท่านพ่อตามพวกเราไปกินข้าว
เฮ้ยช้างมันมีอารมณ์แล้ว
พ่อช่วยนำทางได้ไหม
เสด็จพ่อ
เสด็จพ่อ
ให้เจ้ามาทำพระเชษฐา
มาตามท่านพี่ไปทานข้าว
อะไร
ควานท่านทำอะไร ท่านพี่ ควานท่านพี่ทำอะไร
ไอ้รือ
ขอรับ
หลังจากที่พาข้าเดินเที่ยวเล่นกับช้างเสร็จแล้วเองไปนวดหลังให้ข้าด้วย
ได้ขอรับมีโบนัสไหมขอรับ
โบนัสคืออะไรโบนัสอะ โบนัสอะ
มันลึกไหมครับ
เราอยู่บนหลังช้างไม่เป็นไรหรอกครับ
เฮ้ยพูดเดินคืออะไรนะฮะเดินอะ
เฮือก
เฮือก เฮือก มันก็ต้อง balance ตัวไปกับเขา
รู้สึกเหมือนเราไปเล่น ที่เป็นกระทิงอ่ะ
อ๋อไอ้ที่มันเหวี่ยง
ใช่ที่มันเหวี่ยงเรื่อยๆแล้ว พี่อู เห็นช้างขี้ตามช้าง
ไปดูจมอ่ะ
บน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 
อันนี้เราอาบน้ำช้างหรือช้างอาบน้ำเรา
บุญบุญชู
เอาบุญดีๆไอ้บุญ
เอาอีกเอาอีก
เอาบุญบุญ
พอแล้ว พอแล้วนะพอแล้วนะ
เรายังไงก็โดน ไปขึ้นลมยังไงก็โดน
เอาดิ
ข้าเจ้าอยู่ใต้ตีนข้าแล้วไปบุญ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 
บุญมัน
บุญบุญ
บุญ
เราเป็นเพื่อนกัน
บุญ เต็มเลย
ไอ้คนตรงนู้นไม่ใช่คนใส่หัว
ลำยองอุ้ย
อันนี้ให้มันอาบน้ำเนี่ย
บุญบุญบุญ
บุญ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 
เคยอาบน้ำให้สัตว์อะไรกันบ้างครับ
มีหอยไม่เคยเลยครับนี่ครั้งแรกเลย
อาบน้ำให้ปลา
เดี๋ยวลุงทำให้ดูนะฮะ ให้ดูนะ นั่งนะ ขยับแล้วขยับถ่ายรูป
โอ้
ขา
จระเข้
ตอนลงนี่ต้องจับช้างไว้นะ
เจ็บ ผมว่าตอนลงต้องจับช้างไว้
จับช้างจับช้าง
โอ้ โอ้ยโอ้ยมาตรงนี้
ถ่ายรูปถ่ายรูป
ผมคุยกับช้างรู้เรื่องผมใส่กางเกงช้างมาวันนี้ ใช่ไหม เก่งมาก
ผมไม่ได้ตั้งใจบุญบุญบุญ
ไม่มีแล้ว ตีหน้าหูตีหน้าเลย
Action
เปลืองน้ำ บุญ บุญ
บุญ
บุญ บุญบุญบุญ
แกล้งเธอใช่ไหม
บุญบุญ
นี่แน่
3 2 action And action. กล้อง speed ครับ Set and action.
เซตเราต้องตบไม่ใช่เหรอพี่เซตและ and set เซตมันก็ต้องตบถ้า
เซตเซต
อันนี้ under
เซต เซต
เซตแล้วอย่างนี้ถวายบัง
ปล่อยบางคมมันจะขาด
ไม่เงียบเลยน้องงอนอ่ะ
เจ็บ
เจ็บโดนอะไรวันนี้หลังจากที่ไป เราไปอาบน้ำช้าง
ใช่ครับขี่ช้าง
ขี่ช้างก่อน
ใช่แล้วก็แบบเราเริ่มจากการทำความรู้จักกับช้างก่อน แล้วก็ให้อาหารน้องๆแบบตอนแรกก็เกรงๆนะแต่ว่าพอเราขึ้นไปขี่แล้วเป็นไง
สนุกมากเลยเพลินเลย
เพลิน
ช้างคือน่ารักเนาะแบบว่าไม่คิดว่าตอนแรกคิดว่ามันน่ารักแต่ไม่คิดว่าจะน่ารักขนาดนี้
จริงขี้อ้อนเลยช้าง
มีจังหวะแบบมองเข้าไปในตา แบบมองเข้าไปแล้วแบบ
เห็นขี้ตา
เห็นขี้ตา
เพราะว่าตามันใหญ่
ตาใหญ่
พี่เคยขี่ม้าก็ขี่ควายคือควายกับช้างมันจะคล้ายๆตรงที่มันอ้วน แล้วจังหวะการเราขึ้นคล่อมมันอ่ะคือเข้าใจเลยว่ามันจะเป็น
แบบใช่ปะ
มันจะเป็นอย่างเงี้ยแต่ควายมันจะซ้ายขวาแต่ช้างมันจะแบบ อย่างเงี้ย
จังหวะ
แต่เหมือนเขารู้จังหวะเรานะ
ใช่
เขาก็ไม่ทำให้เราตก
ฉลาดมาก
ใช่
มานั่งชิลกันวันนี้
นั่งชิลมาใช้เวลากับธรรมชาติดีกว่า เพราะว่าเราอยู่กรุงเทพอะนะพี่บอกว่าพี่ไม่มีวันหยุดเลย
คอนเซ็ปต์รายการอ๋อก็เลยให้กูมาทำงานซ้อน
มาทำงานแต่ว่าเป็นแบบว่ามาพักผ่อนแต่ว่างั้นขอเก็บฟุตหน่อย
อ๋อรู้แล้วชายสี่มีเรื่องวันนี้คือมีเรื่องว่าต้าอู่กับโรยไม่ได้พัก น้องสองคนก็เลยพาพวกเรามาพักผ่อน
ถูกต้อง
โอ้โหแต่ถือว่ามันโอเคเลยนะ
โอเคนะ
พี่ว่าพี่ชิลมากตอนที่พี่แบบนั่งชิงช้า แต่ก่อนหน้านั้นทั้งหมดไม่มีอะไรชิล
จริงๆตอนนั่งช้างอ่ะพูดตอนนั่งช้างคือมันสนุกตรงที่ว่า ตอนที่เราได้ให้น้องเดินอ่ะเราไปคุมช้างเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นควานช้างเหรอ
เออ
เป็นคุมช้างอ่ะคือครั้งแรกคือมันสนุกมาก มันจะมีแบบว่าสับวันนี้เฮือก
เป็นเหมือนภาษาที่ควานเขาจะใช้คุยกับช้าง
เฮือก
และคำว่าหยุดคือหาโรย
ฮาโรย
ไม่ใช่
อร่อย
หาโอย
เฮือกเฮือกเฮือกคือให้ไป
เฮือกไป
บุ๋มบุ๋ม
เบียนเบนคือเลี้ยว
ใช่
ใช่
แล้วก็มีให้พูดคำว่าอะไรนะ เหาเหาเหาแปลว่าหยุด
เหาเหาแปลว่าหยุด
เหาแปลว่าหยุด
เหา
เหา
แล้วก็อันนี้คืออะไรนะ บุญ
บุญ
บุญบุญบุญ
บุญ
คือแบบว่าพ่นน้ำ
บุญแปลว่าบุญแบบพ่นน้ำ
พ่นน้ำ
ไม่แต่ว่าบุญอ่ะมันเป็นยกขึ้นมาได้ด้วย
ยกขึ้นมา
คือบุญอ่ะเขาแปลว่าบนเว้ย
บุญแปลว่าบน
ไม่รู้เดาๆเพราะว่าตอนที่เขา
ยกบน
ตอนที่เขาอยู่ข้างบนแล้วเราจะให้เขาเอานี้มากินข้าวเขาก็ตบกันแล้วบอกว่าบนบนแล้วเขาก็ช้างก็เอาขึ้นมากิน อยากรู้ว่าพูม่าแบบปกติมาเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ไม่เคยเลยครับปกติ เที่ยวแต่แบบต่างประเทศ
นี่ like
Japan
like Japan
China
Whoa
ชอบอะไรมากกว่า Japan หรือแบบนี้
I rather here in Thailand.
Thailand
อ๋อ
Because it's my home. Yeah, and you?
Thailand is beautiful.
And what would you prefer if the next vacation you can choose Japan or here in Thailand?
Decide in the comment.
Okay.
Where do you want us to go?
And then let's say Japan.
อยากให้เราไปไหนบอกได้เลยนะ
แต่ว่า
แล้วก็เขียนต่างประเทศเยอะ
บ้านอยู่ไหนนะพูม่า
อารีครับ
บ้านจริงๆอ่ะ
สุราษฎร์
บ้านอยู่สุราษฎร์คนใต้หมดเลยนี่
ใช่ คนตาย
คนใต้แล้วอยู่ใต้ไม่เที่ยวอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เกิดที่กรุงเทพอะแล้วก็อยู่ที่กรุงเทพไปเที่ยวสุราษฎร์แค่บางครั้งก็เลยไม่ค่อยได้มาแบบเจอบรรยากาศแบบนี้ก็เลยแบบ
พอแต่พื้นเพก็คนก็ยังไม่ค่อยรู้ว่าพูม่าแบบว่าเป็นเด็กอินเตอร์คือจริงๆพูม่าไม่ได้มึนนะทุกคน คือมึน
เขาฟังไม่รู้เรื่อง
คือมึนนะส่วนหนึ่งแต่ว่าคิดคำพูดเป็นภาษาไทยไม่ทัน
ใช่
เออ
ชินกับการพูดภาษาอังกฤษมากกว่า
ก็พูดไทยลองค่อยๆปรับไปก่อนก็ได้
ให้พี่อูสอนนะ
พี่ก็ไม่ค่อยชินตอนพี่เพิ่งกลับมาจากลอสแอนเจลิส
ลอสแอนเจลิส
Yes.
When you high school, what Nong Khaem high school?
I was in หนองแขม High School
หนองแขม
No, หนองแขม in the canal
In the canal.
Is it international?
Canal side is international.
โอ้
There's many ตำบล there. มีตำบลหนองแขมหนองจอกหนองค้างพลู Like we come to study together, so I can call that international. Yeah. มีทั้งหนองแขมมีทั้งหนองจอกมีทั้งหนองค้างพลู เขตต่างๆก็มาเรียนด้วยกัน
จริงๆ วันนี้ถือว่ามาผ่อนคลายมา relax พาทุกคนมาเที่ยวเมืองกาญกัน ก็ใครที่แบบว่าอยากมาล่องแพจริงๆ เมืองกาญเขาขึ้นชื่อเรื่องล่องแพอยู่แล้ว ใครที่อยากจะมาแบบว่าหนีความวุ่นวายในกรุงเทพมาแบบ มา relax ที่ต่างจังหวัดใกล้ๆ ก็กาญก็เป็นอีกหนึ่ง choice ที่ดีมากๆ ก็ยังไงก็พาพ่อแม่พี่น้องครอบครัวมาเที่ยวได้ชิลๆบรรยากาศชิลๆแบบนี้ก็มาอยู่กับธรรมชาติมาอยู่กับสัตว์บางทีเราเครียดๆอยู่ มันก็ทำให้เราผ่อนคลายได้นะครับ
อย่างพรุ่งนี้เนี่ยผมกับพูม่าสอบครับ
สอบ แต่ว่าเราก็ยังทำตัวชิลอยู่
ใช่ครับเพราะว่าเราต้องมา relax เพื่อเคลียร์สมอง แล้วพอเราสอบจะได้แบบโปร่ง
ช่วยได้
อีกไม่กี่วันพี่ก็ต้องไป
ที่แบบว่าไม่มีอะไร
ๆไม่มีอะไรเลย มีแต่ช้างอ่ะมีทีโห้ยบึกบึกอะไรเนี่ย
โอ้เข้าหัวเต็มๆบุญ
เข้าหัวหมดแล้ว บุญ
ยกบุญ
บุญ
ยกบุญบุญ
บุญ
ยังไงก็มาเที่ยวกันได้นะครับผมที่กาญจนบุรีนะครับฝากรายการพวกเราด้วยนะครับผมชายสี่มีเรื่องนะครับผมอยากให้เราไปที่ไหนก็สามารถคอมเมนต์กันข้างล่างนี้ได้ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ
ไว้เจอกัน EP ต่อไป
เจอกันครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
Let's go let's go.